ครับ วิดีโอนี้นะครับเป็นการถ่ายทำเรื่องการใส่เฝือก Total Contact Cast หรือว่าเฝือก Off Pressure แผลเบาหวานนะครับ แผลเบาหวานนะครับประกอบด้วยแผลจากเส้นเลือดที่ไม่ดี หรือว่าแผล pressure ulcer นะครับแผลเส้นเลือดที่ไม่ดีจะอยู่บริเวณปลายนิ้วเท้านะครับ การรักษาคือต้องปรึกษาหมอเส้นเลือด รักษาที่เส้นเลือด แต่แผลที่พบได้บ่อยนะครับเป็นปริมาณมากคือ pressure ulcer หรือแผลบริเวณที่ฝ่าเท้า แผลกดทับที่ฝ่าเท้า ซึ่งผู้ป่วยจะมาด้วยแผลบริเวณตำแหน่งต่างๆของฝ่าเท้า การใส่ Total Contact Cast เป็นการทำ off loading เป็นการรักษา off pressure จากบริเวณฝ่าเท้า ทุกก้าวที่คนไข้เดินนะครับ การใส่เฝือกน้ำหนักจะกระจายจากฝ่าเท้าขึ้นที่ข้อเท้า ขึ้นที่บริเวณหน้าขานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรา off loading ที่ฝ่าเท้าได้ แผลเบาหวานที่เท้าก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้อธิบายขั้นตอนการใส่เฝือกที่ถูกต้องนะครับ การใส่เฝือกที่มีประสิทธิภาพและมีงานวิจัยรองรับว่าแผลรักษาได้เร็วกว่า ด้วยการใส่รองเท้าหรือการทำแผลเพียงอย่างเดียว การใส่เฝือก Total Contact Cast ในท่านั่ง ขั้นตอนแรกให้ทำความสะอาดบริเวณปลายเท้า ส้นเท้า และหน้าแข้งด้วยแอลกอฮอล์เพื่อลดปัญหาเซลลูไลติส จากนั้นนำ Stockinette สวมใส่บริเวณปลายเท้า ส้นเท้า และหน้าแข้ง การสวม Stockinette ต้องป้องกันไม่ให้เกิดรอยย่นระหว่างผิวหนังและเฝือก เนื่องจากรอยย่นนี้เองจะทำให้เกิดจุดกดทับ และเกิดเป็นแผลได้ รอยย่นที่พบได้บ่อย พบได้บริเวณด้านหน้าของข้อเท้า การป้องกันปัญหารอยย่น ให้ทำการตัด Stockinette บริเวณด้านหน้าของข้อเท้าออก แล้วพับ Stockinette เข้าหากันนำ Tegaderm โฟมซึ่งเป็นอุปกรณ์ป้องกันรอยกดทับของบริเวณกระดูก มาวางบริเวณด้านหน้าของหน้าแข้ง ด้านหน้าของหลังเท้า และบริเวณปลายเท้า เพื่อป้องกันการกดทับของเฝือกและผิวหนัง ยึด Tegaderm โฟมเข้ากับบริเวณ Stockinette และขาโดยใช้ Wet or Dry พัน Wet or Dry ตั้งแต่ปลายเท้า ไล่ขึ้นข้างบนบริเวณส้นเท้า ข้อเท้า และหน้าแข้ง การพัน wet or dry ไม่ควรพันให้เกิดรอยย่นเช่นกัน เนื่องจากจะเป็นจุดกดทับ และอาจทำให้เกิดเป็นแผลได้ การพัน wet or dry พันซ้อนทับชั้นเดิมบริเวณด้านล่าง 50% จากนั้นพันบริเวณจุดนูนของกระดูก เช่นตาตุ่ม ด้านล่างของส้นเท้า ซ้ำ 1-2 รอบ จากนั้นนำ soft cast ขนาด 4 นิ้ว พันบริเวณปลายเท้า ส้นเท้า ข้อเท้า และหน้าแข้ง soft cast ที่ใช้จะเป็นเฝือกชั้นแรกระหว่างผิวหนังและการพันเฝือก soft cast ควรพันทับชั้นเก่า 30-50% ไล่จากบริเวณปลายเท้าขึ้นไป การพัน soft cast ให้ใช้ soft cast 1 ม้วน พันให้เสร็จสิ้นตั้งแต่บริเวณปลายเท้าไปจนถึงบริเวณหน้าแข้ง จากนั้นให้ทำการโม soft cast ให้เข้ารูปกับบริเวณปลายเท้า อุ้งเท้า ส้นเท้า หน้าแข้ง และบริเวณด้านหลังของเอ็นร้อยหวาย การโมเฝือกให้โมเป็น circular mold จากนั้นให้ทำ longitudinal mold เพื่อให้เฝือกเข้ารูปกับบริเวณหน้าขามากที่สุด ลักษณะของข้อเท้าต้องอยู่ในท่ากระดก 90 องศา บริเวณส่วนเกินของ soft cast ตัดออกโดยใช้กรรไกรเพื่อให้ soft cast เรียบและแนบที่สุดกับบริเวณเท้า step ต่อไปใช้ Prima Cast ในการเสริมความแข็งแรงของ soft cast ด้านใน การใช้ Prima Cast ซึ่งเป็นเฝือกที่ให้ความแข็งแรงคนไข้สามารถเดินได้ นำมาวางทางด้านหลัง ตั้งแต่หน้าแข้ง ส้นเท้า อุ้งเท้า ปลายเท้า และหลังเท้า ส่วนเกินของ Prima Cast บริเวณหลังเท้าสามารถตัดออกได้โดยใช้กรรไกร นำ Prima Cast จุ่มน้ำเพื่อให้ cast เริ่มแข็งตัว วาง Prima Cast ไปกับ Soft Cast เปิด Soft Cast อีกชิ้นหนึ่งในขนาด 4 นิ้ว เพื่อพันทับ Prima Cast และ Soft Cast อันเดิม การพัน soft cast ชั้นสุดท้ายให้พันไล่ตั้งแต่บริเวณปลายเท้า หลังเท้า ส้นเท้า ข้อเท้า และหน้าแข้ง การพัน soft cast ชั้นนี้ เป็นการพันเพื่อยึด Prima Cast และ soft cast ชั้นเดิมเข้าหากัน การพันให้พันทับชั้นเดิมประมาณ 30-50% ส่วนเกินของ soft cast ถ้าพันไม่หมดสามารถตัดทิ้งได้ ทำการโม soft cast ชั้นสุดท้าย โดยใช้เทคนิค Circular Mold และ Longitudinal Mold ตำแหน่งข้อเท้าควรจะอยู่ในท่า 90 องศาตลอดเวลา ส่วนเกินของ Soft Cast สามารถตัดทิ้งได้ Total Contact Cast หลังจากทำเสร็จไม่ควรมีรอยย่น ไม่ควรมีส่วนเกินของ cast การใส่เฝือก Total Contact Cast โดยปกติแล้วนิยมทำในท่านอนคว่ำ เพราะกล้ามเนื้อบริเวณน่องจะไม่มีการตึงตัว ถ้าทำในท่านั่งกล้ามเนื้อจะเกิดการเกร็งตัว หลังจากใส่เสร็จเมื่อกล้ามเนื้อหดตัว จะทำให้เฝือกหลวม ดังนั้นท่าที่นิยมคือการทำในท่านอนคว่ำ เริ่มต้นด้วยการสวมใส่ stockinette จากบริเวณปลายเท้า คลุมส้นเท้า ข้อเท้า และบริเวณหน้าแข้ง การใส่ stockinette ไม่ควรทำให้เกิดรอยย่น รอยพับ ซึ่งพบได้บ่อยบริเวณด้านหน้าของข้อเท้า ทำการตัดรอยย่นหรือรอยพับออก แล้วทบ stockinette เข้าด้วยกันเพื่อให้ stockinette เรียบ เพื่อลดปัญหาแผลกดทับบริเวณเฝือกและเท้า จากนั้นใช้ Tegaderm โฟมซึ่งเป็นวัสดุป้องกันรอยกดของกระดูกและเฝือก วางบริเวณหลังเท้าและบริเวณหน้าแข้ง ใช้ Wet or Dry ในการยึดวัสดุ Tegaderm โฟมและเท้าเข้าด้วยกัน พัน Wet or Dry ตั้งแต่ปลายเท้า คลุมอุ้งเท้า ส้นเท้า ข้อเท้า และบริเวณหน้าแข้ง ควรพันให้ Wet or Dry ยึด Tegaderm โฟมและขาด้วยความแน่นตึงตัวพอสมควร Wet or Dry สามารถพันบริเวณจุดนูนของกระดูก เพื่อเสริม support บริเวณตาตุ่ม ส้นเท้า และจุด bony prominence ได้ นำ Soft Cast ขนาด 4 นิ้ว ซึ่งเป็นวัสดุชั้นแรกในการพันเฝือกเข้ากับบริเวณขา จุ่ม Soft Cast กับน้ำ เพื่อนำมาใช้ในการพัน ตั้งแต่ปลายเท้าไปจนถึงบริเวณหน้าแข้ง การพัน Soft Cast ให้พันทับชั้นเดิม 30-50% พันจากปลายเท้าไปจนถึงหน้าแข้ง ถ้ามีส่วนเกินสามารถตัดทิ้งได้ Soft Cast ชั้นแรกต้องพันให้มีขนาดตึงตัวและโมให้เข้ารูปกับบริเวณเท้าและข้อเท้า การโมให้โมทั้ง Circular Mold และ Longitudinal Mold โมเข้ารูปกับเอ็นร้อยหวาย โมเข้ารูปกับตาตุ่มทั้งสองข้าง ข้อเท้าควรจะอยู่ในท่ากระดก 90 องศาตลอดเวลา ขั้นตอนต่อไปให้นำ Prima Cast ขนาด 4x30 นิ้ว ซึ่งเป็นวัสดุให้ความแข็งแรงเพื่อใช้ในการเดิน วาง Prima Cast ตั้งแต่บริเวณน่องด้านหลังของแข้ง ส้นเท้า อุ้งเท้า ปลายเท้า ส่วนเกินที่อยู่หลังเท้าสามารถทำการตัดทิ้งได้โดยใช้กรรไกร นำ Prima Cast ไปจุ่มน้ำ เพื่อให้ cast เริ่มเซตตัว หลังจากนั้นนำ Prima Cast มาวางในตำแหน่งด้านหลังของน่อง ส้นเท้า อุ้งเท้า ปลายเท้า ใช้วัสดุถัดไปคือ Soft Cast ขนาด 4 นิ้วในการยึด Prima Cast เข้ากับ Soft Cast เดิม นำ Soft Cast จุ่มน้ำเพื่อให้เฝือกเริ่มเซตตัว พัน Soft Cast ตั้งแต่ปลายเท้า อุ้งเท้า ส้นเท้า และหน้าแข้ง การพัน Soft Cast ชั้นนี้เป็นการยึด Prima Cast เข้ากับ Soft Cast ชั้นเดิม ให้พันทับ Soft Cast เป็นระยะทาง 30-50% พันด้วยแรงตึงตัว ไม่ให้เกิดช่องว่างระหว่าง Soft Cast กับ Prima Cast ส่วนเกินของ Soft Cast ชั้นนอกสามารถทำการตัดทิ้งได้ หลังจากพัน soft cast เสร็จ ให้ทำการโม Circular Mold และ Longitudinal Mold เช่นเดิม เพื่อให้ Soft Cast แนบไปกับ Prima Cast และลดช่องว่างระหว่าง Prima Cast กับ Soft Cast ด้านใน ควรสังเกตให้ข้อเท้าอยู่ในท่ากระดก 90 องศาตลอดเวลา ขั้นตอนการตัดเฝือก Total Contact Cast การตัดเฝือก Total Contact Cast ให้ตัดบริเวณด้านข้าง เป็นการไบวอลทั้งสองข้างออกจากกัน ตัดบริเวณปลายเท้ามาจนถึงบริเวณตาตุ่ม และตัดบริเวณตาตุ่มไปจนถึงหน้าแข้งด้านบน ควรทำเช่นนี้ทั้งทางด้านในและทางด้านนอก หลังจากทำการใบว้าวเฝือกออกแล้ว ให้ทำการถอดเฝือกด้านหน้าและด้านหลังออกจากกัน การตัดเฝือกโดยใช้เครื่องมือตัดเฝือก จะไม่เป็นการบาดเจ็บต่อหน้าแข้งและผิวหนัง เนื่องจากมีการรอง wet or dry โดยรอบด้านในของเฝือก ใช้เครื่องมือแยกเฝือกด้านหน้าด้านหลังออกจากกัน บริเวณ wet or dry และ stockinette ให้ทำการตัดโดยใช้กรรไกร จากนั้นถอด Total Contact Cast ครับ จากการใส่เฝือก Total Contact Cast ครับ ผู้ป่วยสามารถเดินลงน้ำหนักได้ เท่าที่จะลงน้ำหนักได้ บางท่านอาจจะต้องใช้ไม้ช่วยขณะเดิน หรือว่าถ้าเดินคล่องเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ไม้ช่วยนะครับ เปลี่ยนเฝือกภายใน 3-7 วันนะครับ จะเห็นว่าเฝือก Total Contact Cast นะครับ จะมีการล็อกข้อเท้าไว้ที่ 90 องศานะครับ และขณะเดินก็เป็นการควบคุมการเดิน เพราะฉะนั้นคนไข้ที่มีแผลปลายเท้า น้ำหนักการกระจายน้ำหนักจะลดลงนะครับ อาจจะลดลงเกือบเหลือเพียงไม่ถึง 10% 5% นะครับ บริเวณส้นเท้าลดลงเช่นกันนะครับ แต่ลดลงไม่มาก แต่อย่างน้อยการลดลงของการกระจายน้ำหนักของบริเวณฝ่าเท้า โดยการใช้ Total Contact Cast ก็ทำให้แผลหายได้เร็วขึ้น จากงานวิจัยถ้ามีแผลบริเวณฝ่าเท้า จุดด้านหน้าภายใน 3-4 อาทิตย์ แผลก็จะหาย แต่ถ้าเป็นแผลบริเวณส้นเท้า ภายใน 7-8 อาทิตย์ แผลก็จะเริ่มดีขึ้นจนถึงขั้นหายได้ เพราะฉะนั้นการใส่ Total Contact Cast ก็ช่วยในกรณีที่คนไข้เป็นแผล บริเวณฝ่าเท้า ไม่ติดเชื้อ ไม่มีปัญหาเรื่องวาสคูล่า ไม่มีแผลขนาดใหญ่มากเกินนะครับ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตคนไข้ดีขึ้น